ลานกางเต็นท์ตั้งอยู่บนยอดเขา มองเห็นวิวเขาได้ 360 องศาเลย และที่นี่ยังมีคาเฟ่สวยๆ มุมถ่ายรูปเยอะมาก
ภูเขาสูงยืนตระหง่านกลางฟ้าลมพัดเบาๆมาทักทายเพลิน
ตอนเย็นชมพระอาทิตย์ตกดิน แสงสีส้มสวยมากค่ะ
ในยามที่เดินผ่านอารมณ์เนิบเนิบเท่ารอยเท้าระหว่างบนเส้นทางไกล
ตอนกลางคืนบรรยากาศดีมาก 21 องศาเลยที่นี่ก็คือบ้านไร่ลมบนแคมป์อำเภอมวกเหล็ก
เส้นทางนี้เหมือนกับใจที่ค้นหา
จังหวัดสระบุรีค่ะ
วิถีคนชอบเที่ยวไม่มีวันท้อ
และที่นี่ยังใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปให้อาหารน้องแพะ
การเดินทางแสนพิเศษ
เล่นว่าวย้อนวัยเด็ก
เฝ้าติดตาม
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ทุกความงามที่พบเจอในวัน
เดินทางไปกางเต็นท์ช่วงเดือนมีนาคม เราจะได้เห็นดอกไม้ฤดูร้อนที่บานสะพรั่งอยู่ข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นดอกคูณที่เหลืองอร่าม และดอกพญาเสือโคร่งที่มีสีสวยมากค่ะ ช่วงนี้พยากรณ์อากาศแจ้งว่าอุณหภูมิจะลดลง พวกเราไม่รอช้า รีบออกเดินทางไปกางเต็นท์กันเลยค่ะ การเดินทางมาง่ายมากเลยนะคะ สามารถปักหมุดตาม GPS ได้เลย บ้านไร่ลมบนแคมป์อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ ทางเข้าลานจะเป็นดินลูกรังนะคะ แล้วก็จะมีเนินสูงบ้าง รถเก๋งรถเตี้ยก็สามารถขึ้นได้นะคะ เดินทางออกจากกรุงเทพ ระยะทางประมาณ 190 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง 3 ชั่วโมงค่ะ และแล้วก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเช็คอินกันเลยค่ะ บ้านไร่ลมบนเป็นลานกางเต็นท์และยังมีคาเฟ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่คาเฟ่ พี่เจ้าของแนะนำดีมากเลยค่ะ ให้เราเดินดูรอบๆ แล้วเลือกจุดที่ชอบได้เลย ลานกางเต็นท์ที่นี่มีลานหญ้าและลานหินนะคะ ลานกว้างมากเลยค่ะ พวกเราเลือกกางที่ลานหญ้านะคะ เดี๋ยวไปขนของแล้วไปกางเต็นท์กันเลยค่ะ
กล้อง overheat ตากแดดเกิน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ลานกางเต็นท์ไร่ลมบนแคมป์นะคะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ เรามาถึงก็ 10:30 แล้วเนาะก็รีบกางเต็นท์อุปกรณ์เรายังไม่ได้จัดนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์เราอยู่ในเต็นท์ทั้งหมดเลย เพราะว่าแดดเนาะเดี๋ยวรอล่มๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาจัดอุปกรณ์กันอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เที่ยง 45 แล้วนะคะ อุณหภูมิ 31 องศา นี่เลย ก็จะมีลมโชยตลอดเลยนะคะ ก็จะมีแบบแดดเนาะ แดดก็ค่อนข้างแรงแต่มีลม อุณหภูมิก็ประมาณ 31 ก็ไม่ถือว่าร้อนมากเนาะ ก็อยู่ได้ค่ะ อยู่กลางเต็นท์อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ร้อน เดี๋ยวพวกเราจะไปนั่งเล่นที่คาเฟ่ก่อนนะคะ คาเฟ่ที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ ไปกันเลย
Sun peeks in through the dusty blinds. A new day's got me feeling fine. Coffee's brewing and dreams unwind. I'm ready for this sweet sunshine. Birds singing, got a cheerful tune. Fresh air dancing in the room. World awakens, but it's still noon. Got no rush, just lazy swoon. Wake up happy, yeah, that's the plan. Got the world in my open hand. Taking it easy, no grandstand. Life's a beach with soft, warm sand. Toes in slippers, shuffle the floor. Morning greets me with open doors. Not a worry, not keeping score. Simple moments, I want more. Sunrise paints the skies in gold. Whisper secrets never told. Every morning feels so bold in these arms. Life's uncontrolled. Wake up happy, yeah, that's the plan. Got the World in my open hand. Taking it easy, no grandstand. Life's a beach, a soft warm sand. Sunrise paints the skies in gold. Whisper secrets never told. Every morning feels so bold. In his arms, life's uncontrolled. Wake up happy, yeah, that's the plan. Got the world in my open hand. Taking it easy, no grandstand. Life's a beach, a soft warm sand.
ตอนนี้เวลาบ่าย 3แล้วนะคะ แดดเริ่มไม่แรงแล้ว เดี๋ยวพวกเราไปจัดอุปกรณ์กันต่อเลยนะคะ พวกเราจัดอุปกรณ์กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมแสงยามเย็นของที่นี่ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไปชมพระอาทิตย์ตกนะคะ เป็นแสงสีส้มโรแมนติกมากๆเลยค่ะ
คลิกความเดินทางบนทางเล็กๆในป่า ธรรมชาติที่โอบล้อมทุกที่มีความหมาย
เสียงนกที่ร้องเพลง มันไหลที่ลึงลูกฟ้า ดวงดาวที่เต็มฟ้าในยามคืนหนาวเย็น
เราออกเดินทางไปในที่ที่ไม่รู้จัก หัวใจนั้นอยากไปรู้ ถึงที่ที่จะพบกับใจจริง วันละชมผู้พันศิลปะที่แอบแฝงอยู่ที่เขาที่สูงเสียดฟ้าแสนสวยงามอย่างนั้น มีตัวไปตามใจไม่ต้องรีบร้อนไป พบเจอผู้คนใหม่แต่ละคนมันน่าสนใจ เราออกเดินทางไปในที่ที่ไม่รู้จัก หัวใจมันอยากไปรู้ ถึงที่ที่จะพบกับใจจริง ชมผู้พันศิลปะที่แอบแฝงอยู่ที่เขาที่สูงเสียดฟ้าแสนสวยงามอย่างนั้น มีตัวไปตามใจ ไม่ต้องรีบร้อนใด พบเจอผู้คนใหม่แต่ละคนมันน่าสนใจ เราออกเดินทางไปในที่ที่ไม่รู้จัก หัวใจมันอยากไปรู้ถึงที่ที่จะพบกับใจจริง
ชมแสงสีส้มกับบรรยากาศตอนเย็นของที่นี่ รู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะ พระอาทิตย์ที่ตกลับขอบฟ้าทำให้อุณหภูมิเย็นลง และบรรยากาศก็โรแมนติกมากๆค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 22 มีนาคมนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของเมย์พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเค้กผลไม้ฉลองวันเกิดกันที่นี่นะคะ ส่วนอาหารเย็นของพวกเราจะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ เราสั่งหมูกระทะทางลาน
โอ้โหแดงมาก ตอนเลย ไม่ร้อน อร่อย มารอดูกันนะว่าเค้กเมย์จะสวยไหม สวยอะ
กลับหมดแล้ว
<laughs> สงสัยต้องได้เป็นเลขอันเดียวแล้วมั้ง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะอธิษฐานแล้ว ลมแรง
โอเค นี่ ไม่ต้องเป่าเลยลมเป่าให้ เล็กใส่น้ำซุป
อากาศตอนกลางคืนดีมากๆเลยค่ะ อุณหภูมิ 23 องศาเลย เย็นสบายมากเลยนะคะ แล้วก็มีลมโชยตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปนอน พรุ่งนี้จะพาไปชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ
ฉันลืมตาตอนเช้า ออกไปตามหาฝัน เดินผ่านภูเขาและผ่านทุ่งหญ้าเบาๆลมพัดเบาสัมผัสเหมือนเพื่อนเก่า ธรรมชาติที่งดงามตลอดทาง เดินคนเดียวกับใจที่เปิดกว้าง มองเห็นท้องฟ้าสีครามใส ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งเท่าไร เพียงแค่อยู่กับตอนนี้ในใจ วิธีคนชอบเที่ยวค้นหาความมาแก้มแสงแดดอุ่นๆบนทางเดินเรียบง่าย ภาพของธรรมชาติในใจไม่เคยจางหายบันทึกการเดินทางเราเอาไว้ในหัวใจ น้ำนิ่งในลำธารใส ไร้เสียงกังวาน ทุกอย่างก้าวสะท้อนความสุขไกลๆเปิดสิ่งธรรมชาติรอบๆกาย แสงกว้างใหญ่เราคอยให้เราเดินทาง อยู่ท่ามกลางป่าเขาที่สุขสงบ มองรอบๆข้างมันฝันที่ไม่ไกล แขนของมันโอบกอดเราแน่ใจ ทุกเส้นทางคือสวรรค์ในใจของเรา วิธีคนชอบเที่ยวค้นหาความงดงามแสงแดดอุ่นๆบนทางเดินเรียบง่าย ภาพของธรรมชาติในใจไม่เคยจางหายบันทึกการเดินทางเราเอาไว้ในหัวใจ
หลังจากที่พวกเราเดินชมบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้ก็ได้เวลาของกาแฟแล้วนะคะ
แข็ง
ก่อนที่ตก
พี่ปวดแขนแล้วแก
ท้องฟ้าความฝันในใจพาเดินทางไปสุดไกลหาธรรมชาติก็อยู่มากลางทางที่ไม่รู้จบความสุขที่พบท่องเที่ยวในทุ่งเขียว ใจเรามันชอบ เดินไปอย่างช้าๆเสียงหัวเราะมาผสม ความฝันนี้ที่ผสม กับเพียงสายลม ภูเขาสูงลอยฟ้า
หอมมาก
ทะเลลึกไหลมา การเดินทางนี้พาให้เราได้รู้จักใจ เสียงของเพลงและลมพัดพาความฝัน ทุกเส้นทางที่พาให้เราได้รู้จักใจ เดินไปอย่างช้าๆเสียงหัวเราะมาผสม ความฝันนี้ที่ผสม กับเพียงสายลม ภูเขาสูงลอยฟ้าทะเลลึกไหล การเดินทางนี้พาให้เราได้รู้จักใจ เสียงของเพลงและลมพัดพาความฝันทุกเส้นทางที่ผ่านสร้างความจำไว้ในใจเดินไปอย่างช้าๆเสียงหัวเราะมาผสม ความฝันนี้ที่ผสม กับเพียงสาย
เดี๋ยวเรามาสรุปลานกางเต็นท์กันเลยนะคะ บ้านไร่ลมบนแคมป์อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์และยังมีคาเฟ่สวยๆด้วยนะคะ ลานตั้งอยู่บนยอดเขาเลย สามารถมองเห็นวิวเขาได้ 360 องศาเลยค่ะ และที่นี่บรรยากาศดีมาก มีลมโชยตลอดเลยนะคะ ลานกางเต็นท์มีลานหญ้าและลานหินนะคะ ในแต่ละลานเขาก็จะมีล็อกแบ่งไว้ให้ค่ะ มาถึงก่อนสามารถเลือกลานได้ก่อนเลยนะคะ และยังมีโซน car camp ด้วยนะคะ ค่ากางเต็นท์คนละ 200 บาทต่อคนต่อคืน เด็กอายุ 10-15 ปี คิด 100 บาท ถ้าต่ำกว่า 10 ปีฟรีนะคะ ไม่มากางเต็นท์สามารถมานั่งเล่นดื่มเครื่องดื่มชิลๆที่คาเฟ่ได้นะคะ คาเฟ่ตกแต่งสวยมากค่ะ และมุมถ่ายรูปก็เยอะด้วยนะ คาเฟ่เปิดบริการ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ในส่วนของห้องน้ำจะมีด้วยกัน 2 จุดนะคะ จุดแรกเป็น 1 ห้องเป็นห้องสุขานะคะ จะอยู่ข้างๆกับคาเฟ่เลย อีกจุดที่ 2 นะคะ จะอยู่ตรงทางขึ้นชั้นแรกเลยนะคะ จะแยกชายหญิง หญิง 6 ห้อง ชายอีก 6 ห้องนะคะ เป็นห้องสุขาแยกห้องอาบน้ำด้วย ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ห้องน้ำสะอาดและกว้างมากๆเลยค่ะ มีอ่างล้างหน้าพร้อมกับให้ชมวิวสวยๆอีกด้วยนะคะ มีอ่างล้างจานและจุดทิ้งขยะ และมีรถเข็นคอยให้บริการด้วยค่ะ มีจุดพ่วงไฟ 2 จุดนะคะ แต่จะปล่อยให้ใช้หลัง 6 โมงเย็น เพราะว่าที่นี่ใช้ไฟระบบโซลาร์เซลล์ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากมากางเต็นท์หรือว่าอยากมาคาเฟ่ชมวิวสวยๆ แนะนำเลยนะคะ บ้านไร่ลมบนแคมป์อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี และที่นี่ยังใกล้จุดท่องเที่ยวยอดฮิต นิวซีแลนด์เมืองไทย หรือว่าท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเองค่ะ เดินทางแป๊บเดียวค่ะ ประมาณ 30 กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวพวกเราไปเล่นว่าวแล้วก็ให้อาหารน้องแพะกันนะคะ
ไปเล่นกับน้องแพะกันค่ะ
In the woods with fairy lights bright, tents and pillows for the night.
อ๋อน้องเจออันนี้ใช่ไหม
S'mores and stories by firelight, living like kings, no stress inside.
ไม่เอาถือ กระถินไว้ไงใช่ มีกระถินตรงไหนเขาจะเดินตาม
It's a symphony under the moon, luxuries in our grand cocoon.
วางหน้า ละ
Sip that cocoa nice and hot, no grizzly bears to steal our spot. It's a symphony under the moon,
น้องตามแล้วตอนนี้ จ๊ะเอ๋
luxuries in our grand cocoon. Sip that cocoa nice and hot, no grizzly bears to steal our spot. Leave your worries by the stream, live the sweet glamping dream. We got everything you need, fancy camping, wild and free.
ตัว เอ้ยมันเก่งว่ะ
Fireflies dance in the breeze, pine scents drift with ease. Skip the boats and mud, you say. Glamping chic, we're here to stay. Wake up slow with the morning sun. Eggs and bacon are all done. Sun chairs lined up in a row. Daytime fun, let's take it slow. Leave your worries by the stream. Live the sweet glamping dream. We got everything you need. Fancy camping, wild and free.